จ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ Kru Jai คั่วข้าวคั่วไว้ อันนี้คือเอาข้าวเจ้าคั่วนะจ้ะ เพราะว่าข้าวเหนียวบ่มีจ้ะ ข้าวเหนียวซื้อมาแล้วก็นึ่งหมด ลืมแบ่งไว้เฮ็ดข้าวคั่ว เนี่ยสีงามงามจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยเราก็เตรียมไว้จ้ะ เวลาเราจะกินเราก็ใส่หยิบมาใช้ได้ง่ายง่ายจ้ะ เพราะว่าเราบ่มีเวลามาเฮ็ด อั่น ซุมื้อนะจ้ะ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟอยู่นี่มันแพง เราก็ต้องบริหารจัดการเองน่ะจ้ะ ว่าเราเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิประหยัดจั่งซี้นะ นี่จ้ะพี่น้อง Kru Jai ก็คั่วไว้แล้วก็จะปั่นใส่กับขวดไว้จ้ะ ปั่นใส่ขวดใส่กระปุกไว้เนาะ อันนี้ก็สิปั่น นี่งามแล้วจ้ะ สีงามแล้ว เอา เอาสีน้ำตาลอีกจักหน่อยจ้ะ อั่น คั่วข้าวคั่วฟังเสียงนกเสียงกาไปจ้ะพี่น้องจ๋า ก็คือหาแนวเฮ็ดนั่นแหละจ้ะ หาแนวเฮ็ดบ่ให้เราซึมเศร้า บ่ให้เราคิดหลายเนาะ เราก็เฮ็ดมันก็มีความสุขอยู่จ้ะ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ เราก็รักษาดูแลจิตใจเราไปจ้ะ รักษาสุขภาพร่างกายเราไปนำ นี่จ้ะ มันก็สีงามงามนะจ้ะ มักกินนะจ้ะ เราเฮ็ดอิหยังเราก็ใส่มันก็หอมดี ก็คืออาหารแซ่บก็อยู่ที่เรามักนะจ้ะ เรามักแบบใดเราก็เฮ็ดแบบนั้นน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า อั่น ก็คือเตา เตานี่เพิ่น เพิ่นเป็นเตาไฟฟ้านะ มันก็จะร้อนระอุอยู่อีกโดนอยู่ แล้วก็เดี๋ยว Kru Jai ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ จะปิดไฟก่อน ปิดไฟแต่ว่าเพิ่นก็จะร้อนอยู่จ้ะ เตานี่เพิ่นก็จะร้อน ก็สิพอดีล่ะจ้ะ บัดนี้พอเพิ่นเย็นแล้ว Kru Jai ก็จะมาปั่นใส่ขวดไว้จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เราต้องเห็นคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเฮ็ดจ้ะ อืม เราอยากหยังเราก็เฮ็ดกินเองเด้อจ้ะ เมืองนอกบ่แม่นเราไปซื้อได้ง่ายง่ายจ้ะ หมดเวลาเขาขายเขาก็บ่ขายให้เราเดะจ้ะ บ่แม่นว่าเขาสิอยากได้เงิน โอ๊ย มีคนมาซื้อขายก่อนนะ บ่แม่นนะจ้ะ อืม ก็คือเฮ็ดกินเองเราก็เตรียมมันก็สะอาดเนาะจ้ะ เราเฮ็ดกินเองมันก็สะอาด บ่ตำดอกจ้ะ จะปั่นเอา ใช้เครื่องปั่นปั่นเอา น่ะเห็นบ่จ้ะ ก็สี สีก็งาม สีงามแล้วนะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Jai ใจดีนะจ๊ะ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวที่ Kru Jai นึ่งนะจ๊ะ ข้าวเหนียวอันข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวผสมข้าวข้าวข้าวดำนะข้าวก่ำแหม บัดนี้ก็จะเอามาห่อห่ออัน ห่อพลาสติกไว้จ้ะห่อพลาสติกแล้วเวลาเราจะกิน มันจะง่ายจ้ะ เราก็เอามาใส่ไมโครเวฟ เราเอาออกจากพลาสติกก่อนได้จ้ะ Kru Jai จะเอาออกจากพลาสติกก่อนแล้วก็เอาใส่กล่องอันกล่องที่เป็นแก้วปิดฝาแหม นั่นล่ะเราก็เวฟครั้งละหนึ่งนาทีจ้ะหนึ่งนาทีแล้วเราก็เอาออกมา กลับด้านแล้วก็เราก็ เอาเข้าไปอีกหนึ่งนาทีจ้ะรวมเป็นสองนาทีแต่ว่าบ่แม่นกดสองนาทีเด้ กดหนึ่งนาทีจ้ะ อันกดเทื่อละหนึ่งนาทีจ้ะ อันนี้ก็คือมันง่ายสำหรับเวลา Kru Jai เลิกงานมาน่ะจ้ะมัน มันเมื่อยเนาะมันบ่ได้ว่าหิ้วกับข้าวหิ้วหยังมากินได้หลังเลิกงานคือบ้านเราน่ะจ้ะ เราก็ เราต้องมาเฮ็ดมันนั่นมันเมื่อยจนสั่นแหมจ้ะก็มีเวลา Kru Jai ก็ห่อไว้จ้ะมีเวลาก็ห่อไว้อันนี้เพิ่นสิแห้ง Kru Jai ก็เลยเอาผ้าตุ้มไว้ Kru Jai มักอัน มักนึ่งข้าวดำมักหุงข้าวดำ ผ้า Kru Jai มันก็จะเลยเป็นสีคล้ำๆนะจ้ะ จ้ะพี่น้องเราก็ห่อข้าวกันนะจ้ะแล้วก็เวลา เวลาแช่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องแช่แช่ไว้หมดคืนยามมื้อเช้าเราจั่งนึ่งจ้ะมันจั่งนิ่ม อันนี้ก็คือนึ่งนึ่งด้วยหม้อหุงข้าวนะจ๊ะ Kru Jai บ่มีหวด นึ่งเอาหม้อหุงข้าวนึ่งนึ่งจ้ะ เอาผ้ารองแล้วก็เอาใส่ซึ้งแล้วก็กดหม้อหุงข้าวคือเราหุงข้าวล่ะจ้ะ อันนี้ มันก็จะดีแบบนี้นะจ้ะดีแบบนี้ อัน แล้วก็เวลาแช่ข้าว Kru Jai ใส่เกลือไปข้าวสองกิโล Kru Jai ใส่เกลือไปช้อนช้อนเต็มเต็มช้อนพูนๆเพื่อบ่ให้ข้าวเหนียวเขาขึ้นโตบ่ให้มันแข็งนะแม่จ้ะ เรามาเวฟก็จะนิ่มจ้ะ จ้ะพี่น้องเรามาห่อนำกันเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะเตรียมไว้ เตรียมไว้ Kru Jai ก็จะห่อ ก็คือปั้นหนึ่งนั่นแหละจ้ะเรากินปั้นหนึ่งเรากินปั้นส่ำนี้เราก็ เราก็ห่อปั้นส่ำนี้นะจ้ะ ถ้าอันกับข้าวแซ่บกินบ่อิ่มเราก็เวฟสองปั้นสองปั้นเอานะจ๊ะแต่ว่าโดยปกติก็จะกินปั้นส่ำนี้ เวลาห่อเราจับขึ้นมาจั่งซี้นะจ๊ะจับขึ้นมาสองข้างแบบนี้ แล้วก็พันลงไปจั่งซี้ เพื่อว่าเวลาเราแกะพลาสติกน่ะ เขาจะเพิ่นจะบ่ได้ติดข้าวจ้ะพลาสติกจะบ่ได้ติดข้าว นี่จ้ะ ห่อแบบง่ายๆจ้ะห่อแบบง่ายๆเลยล่ะ มัน เรากินคนเดียวเราสิมานึ่งทุกคาบมาหุงทุกคาบมันก็เปลืองไฟเนาะ มันเปลืองไฟจ้ะมันเปลืองไฟ Kru Jai ก็บ่ บ่นึ่งบ่หุงทุกคาบล่ะจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ไว้เอา มันง่าย ที่จริงถ้าหาซื้ออั่น ซื้อถุงพลาสติกที่เป็นอั่นสำหรับไมโครเวฟอะ ที่ว่าถุงอั่น ถุงสำหรับไมโครเวฟได้นะจะง่าย เพราะเราเอาเข้าไมโครเวฟ เอาถุงเข้าไมโครเวฟเลยนะจ้ะ แต่อันนี้ Kru Jai หาซื้อบ่ได้ Kru Jai ก็ห่อแบบนี้เอา แล้วก็เราก็มาแกะใส่กล่อง เวลาเราจะเวฟเราก็ใส่กล่องใส่จานเวฟเอาจ้ะ ได้คือกันง่ายคือกันจ้ะ อั่น เฮ็ดหลายหลายนึ่งหลายหลายจั่งซี้กินหมดบ่ ลางเทื่อก็เป็นเดือนพู้นล่ะพี่น้อง คันบ่ได้กินก็สองเดือนพู้นล่ะจ้ะ มันเทิงข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนาะ จ้ะก็เฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ มันสะดวกสบายยามเราสิกิน ไอ้ เรามาเวฟมันจะนิ่มนะจ๊ะ นิ่มนิ่มเราก็กินได้เลยจ้ะ ง่ายบ่ต้องมานึ่ง ต้องมานึ่งให้มันเสียเวลาทุกเที่ยว ค่าไฟมันแพงจ้ะ ค่าไฟมันแพง เราก็ต้องรู้จักประหยัดนะจ้ะพี่น้อง อันนี้ผู้ใดอยู่ต่างแดนอยู่หอไปเฮ็ดเด้อจ้ะ เนี่ย เราภูมิใจนะจ้ะ เราเฮ็ด เราหาแนวเฮ็ดนะจ้ะ มื้อมื้อหนึ่งเราหาแนวเฮ็ด เราอย่าให้มันอยู่ว่างจ้ะ มื้อนี้มื้อหยุด แล้วก็หยุดยาวเนาะ หยุดตั้งสามมื้อก่อนจ้ะ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ไว้ เรามีเวลาเราก็เฮ็ดไว้จ้ะ แต่เราบ่มีเวลาเราก็หุงธรรมดานี่แหละ จ้าพี่น้องจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงาน บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า